สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมวันนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็ได้พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาตรงจุดบริเวณ ลานองค์ปู่นะครับ ปู่อินทรนาคราชนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้นะครับจะพา เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ถ่ายจุดบริเวณทั่วๆเลยนะทุกคน นะครับ นี่ก็เป็นจุดบริเวณ ที่เรียกว่า ลานองค์ปู่อินทรนาคราชนะครับแล้วก็ ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ นี่เห็นไหมครับหนองฮากนะทุกคนนะครับ ก็จะมี <laughs> นี่นะครับมี มีหน้าให้ใส่ด้วยนะทุกคนนะ นะครับ เป็นรูปแบบว่าเขาสกรีนออกมาแล้วนะฮะก็เป็นแบบนี้นะ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเอาหน้าไปซุกนะฮะ <laughs> ภาพจะมางานไปดูกันทุกคนนะฮะ ถอดหมวกก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นไงบ้างครับ <laughs> อ่านะครับเป็นไงบ้าง อืม นี่คือหน้าผมนะครับแล้วก็ใส่ชุดภูไทยนะครับผม <laughs> โอ้สุดยอดแล้วครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้โหนะครับ ก็ถือว่าเป็น อ่าจุดเช็คอินนะ ใครมาเที่ยวก็มาจุดบริเวณตรงนี้นะครับผม แล้วก็จุดบริเวณตรงนี้เขาก็มี ที่นั่งนะครับให้ด้วยนะครับมีที่นั่งให้ด้วยนะครับนี่ นะครับ มีแค่นะครับสองตัวนะครับ แค่สองตัวแล้วก็มีม้านั่งนะครับนี่ นะครับมีมีม้านั่งอยู่นะครับผม นะครับมีม้านั่งอยู่นะครับ ก็เย็นนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีต้น กฐินนรงค์อยู่นะครับผมมีต้นกฐินนรงค์อยู่นะครับ ก็ แขกไปใครมาเนาะก็ได้มาแบบ มานั่งพักผ่อนกัน นะครับมาไหว้องค์ปู่ก็มานั่งพักตรงนี้ได้นะครับผม ก็ที่นี่ก็ร่มเย็นนะครับก็มันเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อเหมือน ในความโชคดีนะครับของแมงกะบี้ที่ได้มาเจอสถานที่แห่งนี้ คือมันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับหลังจากที่เราออกจากบ้านกกอกมาแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนต่อ นะครับจนดวงชะตาของเราเนี่ยได้มาอยู่ที่บ้านโนนหอมนี่เองนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี นะครับไปดูทั่วๆเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม อ่ะจุดตรงนี้นะครับก็เป็น จุดนะครับที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับเห็นไหมเขาทำไว้อย่างดีเลย นะครับผมทำไว้อย่างดีเลยนะฮะ อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นี่ครับก็ข้างหลังก็เขียนว่า หนองฮากนะครับตำบลโนนหอมนะครับผมนี่นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับแล้วก็เขาก็เทปูนเอาไว้ด้วยนะครับอ่าแน่นอนตรงนี้ นะครับ ก็คืออยู่ด้วยความคงทนนะครับทุกคน นะครับแล้วก็มีดอกไม้ปลูกไว้รอบๆนะครับผม นี่นะครับ เอาละครับเราก็จะเดินไปรอบๆนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับนี่ดอกไม้นะ ที่ผมบอกว่ามีดอกไม้ปลูกไว้รอบๆเลย นี่ทองอุไรมั้ง โอเคนี่ทองอุไรครับอันนี้แพงพวยนะฮะ แพงพวยมีหลายสีนะครับ สีแดงสีชมพูสีขาวนะครับผมนี่ นะครับแพงพวย ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับที่มีเรือเก่าอยู่นะครับมีเรือเก่า ก็ร่มรื่นนะครับ เอฟ ซี นะครับ จริงๆนะครับแมงกะบี้ก็อยากจะพายเรือนะแต่ว่าเราไม่มีเรือครับส่วนเรืออันนี้มัน มันจมน้ำแล้วทุกคน เนี่ยครับมันมันจมน้ำแล้วอ่ะ น่าจะเป็นเรือที่เก่ามากแล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเรือเขาเรียกว่าไงเรือพลาสติกเนาะ นะครับเรือพายพลาสติกเนี่ยมันน่าจะโอเคนะทุกคน นะครับ พายเรือไปพายเรือไปเออชม พาชมรอบบึงนะนะครับผม แต่ก็อย่างว่าเนาะเรือพายพลาสติกมันก็ต้องไปหาซื้อมา ก็ไม่รู้ราคาแพงหรือเปล่านะครับผม คือจุดตรงนี้เนี่ยคือร่มรื่นครับร่มรื่น นะฮะ นี่ครับสายน้ำนะครับ จุดตรงข้ามเนี่ยก็เป็นภูเขานะครับนู่น ภูเขาฝั่งที่อยู่ดงหลวงนะครับ เห็นไหมครับทุกคน บอกเลยว่าอยากให้ เอฟ ซี เนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะ ทำการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ มาเที่ยวกันนะครับผม คือตรงนี้รู้สึกสงบนะ เอฟ ซี สงบมากเลย นะครับผม ผมก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเคนะเราก็จะไปถ่ายจุดบริเวณองค์ปู่อินทรนาคราชให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ นะผมก็ขออนุญาตนะครับ องค์ปู่อินทรนาคราชแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะครับ ผมก็จะขอถ่ายนะครับเอาไว้ให้ เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมกันนะครับผม ก็มีเสียงระฆังน้อยๆนะครับ เสียงเพลินดีนี่ครับ เอฟ ซี ระฆังน้อยๆมาจากตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ว่าเสียงมาจากตรงไหน นะครับลมมันพัดเนาะ แล้วมันก็จะตี เขาเรียกไง มันเป็นระฆังเสียงนะ เนี่ย ถ้ายิ่งแกว่งมากก็ยิ่งตีมากนะ อืมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับเอาไว้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ
ท่านก็ได้หาความรู้เยอะแยะมากเลยนะคะ
นี่ครับ เอฟ ซี ครับก็เป็นลำตัวนะครับขององค์ปู่อินทรนาคราชนะครับผม นี่ สวยมากเลยทุกคน
ว่า จากสีดำนะคะ
อ่าเอนเดอร์ก็มานะครับ
บ้างนะคะ สวัสดีค่ะแอดแมง
สวยไหมครับองค์ปู่
สวยค่ะ ก็มาดูถึงความแตกต่างเมื่อกี้ที่ดูจากในรูปที่คุณลุงใช้ให้ดู
อ๋อ
แล้วก็มาดูตรงที่เขาบอกว่าแก้จาก
โอเค
เอ่อ
ครับแล้วก็มาดูตรงจุดนะครับก็ตรง องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่นะครับทุกคน
แก้ไขคือเกิดเกิดแบบเป็นดู
นี่ครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับทุกคนนะครับใครเห็น องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ ขอพรอนุโมทนาผ่านทางคลิปได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอยหลังไปนิดนึงเพื่อที่จะให้ภาพมัน ได้สมดุลกันนะครับ อ่ะนี่นะทุกคน
ได้ได้ขอ องค์ปู่ไปนะคะข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราสังเกตเดี๋ยวเราจะ ป้ายนี่นะคะทางป้าย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะ
จะบูชาตรงนี้นะคะ
นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีบุญนะคะสัมพันธ์กัน กับที่นี่นะคะก็ขอให้ได้ สมดังคำตั้งใจนะคะทุกคน และเจ้าของช่องก่อนจะจบคลิปนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นองค์พระพุทธนะครับผม
แค่นี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะกดฝาก
นี่นะครับทุกคน นะครับองค์พระพุทธนะครับ แต่ก็มีชื่อแหละครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถามลุงอุทัยนะว่าพระพุทธองค์นี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเสาหลักนะครับ นี่นะครับเสาหลัก อ่ะทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงเสาหลักนะครับผม ซึ่งเป็นเสาเขาเรียกเขาว่าเสาอะไรนะไม้พะเนียดนะครับ นี่นะครับทุกคน ผมก็มาถ่าย เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ จุดบริเวณณตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับทุกคน อันนี้จะจะเป็นภาพทางด้านหลังที่ปู่อินทรนาคราชเนี่ยก็ได้หันหลัง คือฝั่งนี้แล้วก็หันหน้าไปทางหนองฮากนะครับ ก็ซึ่งนะครับบริเวณนะครับลำตัวนะครับขององค์ปู่เนี่ย นะครับก็มีความยาวถึงสามสิบเก้าเมตรนะครับ นี่ครับก็มีความยาวถึงสามสิบเก้าเมตรเลยทีเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าความยาวเนี่ยยาว มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นจุดทางด้านหน้านะครับ ก็คือสวยเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปด้วยนะครับ องค์ปู่นะฮะ นี่ครับ ก็ลักษณะลำตัวนะครับก็ บอกเลยว่าสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับก็ดูความยาวนะครับขององค์ปู่นะครับ คือลักษณะองค์ปู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะขดนะครับผม ขดลำตัวนะครับ เพื่อที่จะได้อ้อม เหมือนล้อมล้อมเสาเสาไม้โบราณแล้วก็ องค์พระพุทธเอาไว้นะครับ นี่ครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นช่วงสุดปลายหางแล้วนะ นะครับ ก็ผมดูแล้วก็ลักษณะก็ทำแบบไม่ใหญ่จนเกินไป พอดีครับกำลังพอดีนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับไม่ใหญ่เวอร์นะครับทุกคน นะครับไม่ใหญ่เวอร์นะครับ คือที่นี่เนี่ย เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวเลยครับถ้าเกิดว่าปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเนี่ย เขามีห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ย ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของคุณลุงอุทัยนะครับเนี่ย เดินตรงไปเลยครับ แต่ลุงอุทัยเขาบอกว่ามันอยู่ข้างบนน่ะ คือห้องน้ำมันมันอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปนะครับตรงจุด บริเวณห้องน้ำนะครับเพราะว่าผมก็ เคยไปไหมก็ไม่เคยไปนะครับไม่เคยไป ก็ผมจะลองเดินไปดูนะครับ นะฮะ เผื่อ เอฟ ซี เนี่ยมาเที่ยวแล้วเออห้องน้ำไปทางไหน นี่ครับผมจะเดินไปตรงจุดห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวเลยทางห้องน้ำเป็นอย่างไร ก็ผมมาที่นี่เนี่ยลมพัดตลอดเลย เอฟ ซี นะครับลมพัดตลอดเลยอะนะครับเย็น รู้สึกเย็นนะครับ อืมรู้สึกโอเคอะ รู้สึกดีครับผม ก็คืออ่าลุงอุทัยแกบอกว่าห้องน้ำนะมันอยู่ชั้นสองนะครับ อ่ะผมเดินมาตรงนี้นะครับ ทางขวาก็มีทางแยกนะเป็น ทางข้างในเหรอมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา อันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาตรงจุดบริเวณห้องน้ำนะ นะครับ ก็ เอฟ ซี ดูคลิปผมแล้วเนี่ยเวลาเออ ดูคลิปแมงกะบี้แล้วเวลาปวดท้องเข้าห้องน้ำจะไปตรงไหน นี่นะครับ ก็จะเดิน เดินไปเดินไปนะครับผม ก็ห้องน้ำ อ่าห้องน้ำนี่ครับ เอฟ ซี เจอแล้ว อ่า เอ๊ะเหมือนเหมือนอ่าลุงอุทัยบอกว่าห้องน้ำมันอยู่ข้างบน ข้างบนหรือข้างล่างนะเดี๋ยวผมดูข้างล่างก่อน นะครับดูข้างล่างก่อน ว่าข้างล่าง ใช้ได้หรือเปล่า เห็นแกบอกว่าข้างบนน่ะ คือ อ๋อ นี่ เอฟ ซี เข้าเข้าได้นะ เข้าได้ นะครับ อ๋อ มันอยู่ข้างล่างนี่เอง นะครับ นี่นี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะ เออ น้ำมันใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน โอ้ สบายครับ สบาย นะครับ สบายครับ เดี๋ยวตัวชุดฉีดก่อน ชุดฉีด โอ้โห โคตรแรงเลย <laughs> โอเค เอฟ ซี บีบมันเบาๆเด้อ นะครับ มันแรงนะฮะ โอเค ใช้ได้ครับ นะ ก็มีถังน้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกคน สบายใจครับ สบายใจ ก็ เอฟ ซี ก็มาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะ นะครับ ถ้าใครปวดท้องปวดอะไรก็มาตรงนี้ ดูคลิปของแมงกะบี้เนาะ นะครับ อ่ะ ปิดประตู โอเค นะฮะ ก็คือห้องน้ำอยู่จุดนี้นะครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เคยเดินมานะ แต่ว่าได้ขอเอ่อคุณลุงอุทัยแล้วนะครับ ก็ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ทุกคน ลุงอุทัยก็เป็นคนใจดีนะครับ ก็เป็นเจ้าของพื้นที่พญานาคนะครับ ไป นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันนะ แต่ก่อนที่เดินกลับเนี่ย ผมจะให้ดู อ่า ข้างหน้าครับ ดูนะครับ นู่นนะครับ ทุกคน อยู่นู่นนะครับ เห็นไหม เห็นไกลๆเลยไหมครับ นี่นะครับ เป็นฉากทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเลยนะครับผม เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ นี่ องค์ปู่อยู่นู่นนะครับ นี่ผมซูมไปนะ เอาครับ เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับ นี่คือจุดห้องน้ำนะครับ ทุกคน ใครปวดท้องใครอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่มีเสียตังค์นะครับ ไปครับผม ก็ลุงอุทัยก็บอกว่าเป็นบั้นปลายของชีวิตแล้วนะครับ การใช้ชีวิตก็ไม่ได้ อะไรมากมาย ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองชอบนะครับ ไม่ต้องมีใครมากำหนดว่าเราต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์นะทุกคนนะ นะครับ จะทำอะไรเราก็ทำไปเลยในชีวิตนี้ เพราะว่าเกิดมาชีวิตมีแค่ ชีวิตเดียวนะครับ นะ ก็คือว่าใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ไปเลย นะครับ ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ไปเลยนะ นี่นะครับ ร่มเย็นนะทุกคนนะ ร่มเย็นนะครับ คือลมพัดตลอดเลย เอฟ ซี ครับ มีมีวันนี้ที่ผมมาเนี่ยลมพัดตลอดเลยนะครับ วันแรกๆที่มาลมยังไม่ได้พัดนะครับ แล้วบรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนด้วยครับ ครับนี่ก็เป็นจุดบริเวณทางด้านหลังนะครับผม อืม นี่นะครับ ผมก็เดินรอบเลย อย่าลืมนะห้องน้ำไปทางที่ผมพาไปนะ นะครับ เอฟ ซี จะได้อุ่นใจว่าโอ้มีห้องน้ำเข้านะครับผม โหมีอ้อยนี้ด้วย นะครับมีมีอ้อยแดงด้วยนะครับนี่นี่นี่ อ้อยแบบเอ้ยอันนี้สุดยอดแล้ว เอฟ ซี นะครับนี่นี่ เดี๋ยวขอขอพันลุงอุทัยบ้างเนาะนี่นี่ อ้อยแดงนะครับอ้อยน้ำตาลนะทุกคน หวานเจี๊ยบเลยนะทุกคนนะ โอ้แน่นอนอะนะอ้อยพันนะครับทุกคน คือสถานที่แห่งนี้บอกเลยว่าร่มเย็นมากเลยครับทุกคน นะฮะร่มเย็นมากเลยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็พา เอฟ ซี เนี่ย นะครับชมจุดบริเวณ ที่ตั้งนะครับขององค์ปู่อินทรนาคราชนะครับแล้วก็ พาไปดูห้องน้ำนะครับ อ่า เอฟ ซี ต้องถามอยู่แล้วว่าเอ๊ะถ้าเรามาเที่ยวตรงจุดตรงนี้แล้วมีห้องน้ำรองรับไหม มีครับ นะฮะลุงอุทัยบอกว่าให้ไปเข้าได้เลยเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ของลุงอุทัยนะครับเข้าฟรีนะครับทุกคน แต่ว่าต้องเดินไป เดินเดินไปนะครับเดินไปข้างหลังนะครับผม ก็พ่ออุทัยก็ให้ผลเหมือนกันว่าไม่สร้างไม่ไม่สร้างห้องน้ำอยู่ตรงบริเวณนี้นะไม่สร้างนะครับให้ไปอยู่ข้างหลังเลย นะครับผม ก็หวังว่านะครับ ที่ใหม่ที่นี่นะครับหนองฮากนะครับ องค์ปู่นะครับอินทรนาคราชนะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้เนี่ยนะครับมีความสุขมีความสมหวังนะครับมีโชคลาภกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ผมก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาหาแมงกะบี้กับเอ็มนะครับแล้วก็ครูวันชัยแล้วก็ลุงอุทัยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ